สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการเล่นหุ้นตัวไหนดี ประจำวันที่ 22 จนถึง 25 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นะครับในสัปดาห์นี้จะมีวันหยุด 1 วันคือวันที่ 26 เป็นวัน มาฆบูชาเวลาที่จะดูว่าตลาดหุ้นหยุดไม่หยุดเนี่ย ต้องมาเช็คนะครับเช็คที่ set.or.th นะมาดูด้วยว่าเฮ้ยมันหยุดจริงไหมเพราะบางทีวันหยุดอ่ะที่เป็นวันหยุดปกติแต่ธนาคารไม่หยุดนะครับ ตลาดหลักทรัพย์จะหยุดตามธนาคารนะครับก็ตามนั้นแหละมันก็มาดูเอาแล้วกันว่ามีวันไหนบ้างเนาะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ใน สัปดาห์นี้มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจโดยที่สัปดาห์นี้นะครับผมจะมาอัปเดตเซ็ต50ให้ดูเลยนะฮะรายตัวแล้วก็จะไล่ดูทุกตัวเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยตัว OR นะเข้ามาอยู่ในเซ็ต50แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ใครถูกเตะออก TKN ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่จริง <laughs> TKN นะฮะถูกเตะออกไปก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะฮะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะ นั่นก็คือหุ้น Advance ครับ Advance เนี่ยผมวงให้ดูแล้วตั้งนานแล้วนะฮะไอ้วงเนี้ย ว่ามันมี Dark Cloud Cover นะครับมันเป็นสัญญาณของขาลงแล้วพอตีแนวรับเนี่ยมันหลุดใช่ไหมหลุดแล้วมันก็มาเจอแนวรับตรงเนี้ยนะครับแนวรับเดิมเนี่ย168เนี่ยแล้วก็มีการเด้งและสุดท้ายลงมาแตะที่เดิมผมคิดว่าไม่รอดนะฮะรอบนี้ ไม่น่าจะรอดครับ ใครที่มี หรือใครที่จะเล่นเกมตรงนี้เลยนะ ก็ต้องบอกว่าคุ้ม นะเมื่อกี้บอกไม่รอดแต่ทำไมบอกว่าคุ้มใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่ stop loss นะ มันก็แค่ช่องเดียวก็คือคัดได้เลยแต่เราอาจจะลุ้นมันเด้งได้ไงเผื่อมันจะมีเด้ง เฮือกสุดท้าย ก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าไม่เด้งก็คือคัดเลยนะ AOT หลายคนถามเข้ามาว่าจะเป็นยังไงผมก็คิดว่าน่าจะแตะอีกนะฮะ59 บาท และงวดนี้ก็มองไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะฮะนะ AOT งบไม่ได้สวยเลย เดี๋ยวเปิดดูงบไปพร้อมๆกันเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เละ เละมากเลยนะ คืองบ AOT นี่แบบ ลงแล้วลงอีกอะนะครับก็เข้าใจได้นะสถานการณ์ที่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนะเดี๋ยวผมจะ ขยายตัวงบให้มันสูงๆนะอย่างเงี้ยจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ ถัดมา AWC เอาใหม่ ชึบAWC นะครับ ชุดนี้ เหมือน AOT เลย แนวรับ 4.55 ครับ ยังไม่มองแนวต้านนะฮะมองที่แนวรับก่อนเตรียมลงมาปะทะ 4.55 แต่ภาพรวมยังดูดีอยู่นะครับนะงบเริ่มกลับคืนขึ้นมาดีแล้วไตรมาส 4 ออกแล้วโอเคขึ้นมาสวยอยู่นะครับใช้ได้ BAM นะครับ BAM งบก็กลับมาดีนะอันนี้ไตรมาสไหนเนี่ยไตรมาส 3นะงบมีการเด้งคืนกลับขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าตัวกราฟเนี่ย ยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์อยู่ซึ่งกรอบล่างคือ20 บาท กรอบบนตรงนี้ ประมาณ23 บาทนะครับ ราคาตรงนี้ยังไม่ต้อง take action ยังไม่มีจุดไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ BBL ตรงนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่ารอการพักตัว ให้มันเสร็จก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันจะพักเสร็จเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นก็ wait and see นะฮะ แนวรับที่มองก็มองไว้2แนวนะครับก็คือ117และก็112แต่112นี่อย่าถึงเลยนะฮะ ถ้าถึงแล้วมันขึ้นยากก็เอาเป็นว่าอย่าหลุด117ก็แล้วกันนะครับ BDMS โอ้โหหลุดไปหมดแล้วนะฮะถ้า BDMS ก็แนวรับถัดไปนะครับ 19.9 และถัดไปคือ 18.8 เลย นะ BEM นี่ไม่ต้องมองแล้วมันถึงหรือยังเนี่ย ตรงนี้เท่าไหร่ โล 7.9 แล้วเหรอหลุดแล้วใช่ไหม หลุดเรียบร้อยครับนะฮะอันนี้หลุดเรียบร้อยครับอาจจะมีเด้งได้โซนแถวนี้ครับแต่ภาพรวมคือเด้งเพื่อลงต่อนะฮะ B กริม โอ้เซ็ต50นี่ไม่สวยสักตัวเลยนะเอาตรงนะ B กริมก็จ่อแนวรับเหมือนกันนะครับที่49 บาท ก็มีโอกาสที่จะหลุดลงได้เหมือนกันครับแนวรับถัดไปคือ47 บาทครับผม BH โอ้น่าจะเป็นตัวเดียวที่ยัง คงดีอยู่นะ ภาพรวมเนี่ยยังคงวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะครับกำลังเป็นชุดในการเก็บสะสมกำลังแนวต้านมองไว้ที่เดิมคือ137 บาทราคาปัจจุบัน127นะฮะแนวรับ ตรงนี้ก็ได้ครับ121ครับผม BJC อันนี้หลุดแนวรับเรียบร้อยชัดเจนนะฮะ แนวรับตรงนี้ผมขยับไปเป็น32 บาทนะครับแล้วก็แนวรับถัดลงมา 28นะฮะอันนี้มองลงนะนี่ตรงนี้มี Shooting Star นะครับ Doji Shooting Star เรียบร้อยนะฮะ โดนตบลง BTS ก็มองรับเหมือนกันฮะมองรับที่9 บาท คือตลาดที่เป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันทำให้เราได้ของที่มันมีราคาถูกลงด้วยนะ CBG นี่ไงไม่รอดนะฮะ ตรงนี้ก็เสร็จนะฮะ bearish engulfing เรียบร้อยครับมองเลยฮะ131น่าจะแตะครับและ ผมกลัวหลุดด้วยนะฮะนะมอง131ไว้ก่อนนะฮะ คอมเซเว่นชุดนี้มีการขึ้นมาลงมาแตะแนวรับที่ตีไว้พอดิบพอดีเลยประมาณ46บาทนะครับ ชุดนี้ยังมองขึ้นได้อยู่นะแนวต้านเดิมอยู่ที่ 48.50 ครับ CPO ครับโอ้โหงบตรงนี้ อันนี้งบไหนงบไตรมาส3ไตรมาส4ไม่ออกนะครับ เตรียม test low ครับที่ 56.75 ถ้าลงต่อนี้ ไม่ใช่กลับตัวแล้วนะแสดงว่าที่มองกลับตัวชุดนี้มองผิดนะครับแต่เงื่อนไขคือมันต้องต่ำกว่า 56.75 นะครับถ้าต่ำกว่าก็มอง 53 ได้เลยแล้วก็มองหลุดไปเลยนะฮะ ตัวถัดมาคือ CPF ตรงกันข้ามนะ แนวรับอยู่ที่ 27 บาทเนี่ยแนวต้านคือประมาณโซน 30 นะครับน่าจะถึงนะ CPN ชุดนี้ เหมือนจะกลับตัว เหมือนจะแรงแต่สุดท้ายไม่ยอม ไม่แรงอ่ะไม่ยอมขึ้นไปนะครับแนวรับแนวต้านตีให้ใหม่นะฮะอยู่ที่ 48 นะครับแนวรับแนวต้าน 54 บาท CRC ชุด มันลงมาปิดแก็บเนี่ยเห็นไหมมันลงมาปิดแก็บตรงเนี้ยก็เลยไม่ไปเลยนะครับ มองหาแนวรับดีกว่านะครับแนวรับอยู่ที่ประมาณ 30 บาท ลงทุกตัวเลยนะเดลต้านี้ผมมองทะลุ397แน่ๆครับ ตรงนี้มัน402ทะลุลงแน่ๆครับเพราะว่าไอตัวเดลต้าเนี่ยมองว่ามันสุดแล้วนะฮะแล้วการพักชุดนี้ เนี่ยลงมาเนี่ย A B B ไม่ทำ high เนี่ย C อ่ะโอกาสที่มันจะหลุด low A อ่ะสูงโดยที่ low A ที่มันทำไว้อ่ะเดี๋ยวนะ396นะฮะ low A มันทำไว้396เพราะฉะนั้นน่าจะหลุดนะครับ ถัดมาคือ DTAC นะ DTAC ก็อันนี้บอกไปแล้วนะฮะว่าหลุดแนวรับอย่างนี้ยังไงก็ต้องคัดครับ นะมีคนมาให้ความเห็นว่าตรงที่มันหลุดมาเกิดจากการจ่ายปันผลครับไอเนี่ยจ่ายปันผลจริงฮะแต่ไอนี่ของจริงแล้วนึกออกไหมมันหลุดเกินถ้าหลุดจากการจ่ายปันผลแล้วมันจะไปต่อจริงๆนะ ลงมามันก็ต้องเด้งใส่นะครับอันนี้มันไม่เด้งแล้วมันฉวยโอกาส นะมันฉวยโอกาสลงต่อแนวรับคือ27บาทเลยนะครับ EA ชึบชุดนี้เป็นการพักยังดียังดี นะ ยังถือว่าดีอยู่ โดยที่แนวรับนะครับ ตรงนี้ได้61นะ ประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้มองลบไว้ก่อนเนาะ เอ็กโก้นะครับเอ็กโก้ก็เสียทรงมานานมากแล้วยังไม่มีการกลับตัวเห็นไหมผมบอกแล้วนะไอชุดที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยชุดนี้ไม่ใช่การกลับตัวนะเห็นไหมอันนี้สร้างต่อแล้วนะเป็นแบบนี้นะครับใครที่ซื้อมาชุดนี้เนี่ยระวังตัวไปเลยนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นการกลับตัวไม่มีการยืนยันใดๆ นะครับตรงนี้โลคือ176คิดว่าหลุดนะ ดูโลถัดไปเลยนะฮะโซนประมาณ165นะครับ global เหมือนจะสวยอะแต่ว่าเกิด dark cloud cover ที่แท่งนี้นะครับน่าจะ test 19.7 นะ มองลงทุกตัวเลย นะครับ GPSC ก็อันนี้มองลงเหมือนกันนะครับ76 บาทครับ แนวรับแล้วก็แนวรับถัดไปคือ72กับชุดนี้เป็น sideway ในกรอบบนถ้าหลุด32นะครับหลุด32เป็น sideway down เตรียมปะทะ27 บาทได้เลย นะโฮมโปร ดูที่ low ไว้เลยฮะ 12.7 นะครับอินทัช นะอินทัชชุดนี้ยังไม่ได้ถือว่าขึ้นนะ ชุดนี้ นะครับอันนี้เตือนเลยนะยังไม่ได้ถือว่าขึ้นนะมันจะเหมือนตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว EGCO นะฮะที่มีการ ขึ้นมาอย่างเงี้ยชุดเนี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีการพักไง มันจะเหมือนกันนะครับเนี่ยที่ขึ้นมาแล้วมันไม่มีการพักเราต้องรอดูการพักก่อนว่ามันไปทำฐานตรงไหนค่อยว่ากันตอนที่มันทำฐานนะครับ เพราะฉะนั้น อินทัชได้แค่ wait and see นะครับ IVL ชุดนี้นะฮะแนวรับอยู่ที่37 37.4 ถ้าหลุดนะครับก็ 34.7 ครับผม KBank นะครับ ชุดนี้สวยนะฮะกลับตัวเรียบร้อยเอาออกหน่อยตีไปเยอะเหลือเกิน ตัวนี้กลับตัวเรียบร้อยนะครับ ถ้ายังคงแรงอยู่นะครับก็ไม่ควรจะหลุดตรงนี้ฮะ137นะครับ ถ้าหลุด ตรงนี้จะเป็นชุดพักใหญ่เลยแหละนะแต่ถ้าไม่หลุดแปลว่าขึ้นย่อยตรงนี้ยังไม่จบก็จะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ ที่ KTB นะครับ ลงหมดเลยนะฮะแนวรับ 11.5 ครับผม แล้วก็ KTC แนวรับอยู่ที่ 62 นะครับคิดว่าหลุดแน่ๆฮะเพราะว่าชุดการพักนะฮะ ตรงเนี้ย การพักลงมา 1 2 นี่ไม่มีหายให้เห็นเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ยังไงก็หลุดโลครับ โอกาสที่จะไม่หลุดโลคือต้องเป็นแพลตฟอร์มสามเหลี่ยมซึ่งไม่น่าใช่ด้วยนะฮะ นะ รูปหน้าตาไม่เหมือนธงเท่าไหร่นะ LH สำหรับ LH เกิด low เรียบร้อยนะฮะเราเอา stop loss ไว้ที่ low ครับ 7.7 ครับเตรียมปะทะครับถ้าหลุดก็โอ้โหมองกันยาวๆเลยฮะอาจจะถึง gap ตรงนี้ก็ได้ฮะ ประมาณ7บาทนะครับ ถัดมามิ้นนี้ยังมองดีนะ stop loss สั้นด้วยนะ28นะครับราคา 29.25 นี้ อันนี้ก็ผมว่า RR ยังคุ้มนะ เพราะว่ามันมีการเปิด gap ตรงนี้เราใช้ gap เป็นตัว stop ได้นะครับ MTC ชุดนี้ยังพักยังดีอยู่นะครับ ยังถือว่าดีอยู่ stop loss เอาไว้ที่64บาทนะครับ แนวต้านอยู่ที่68 OR มาใหม่ เพิ่งเข้าตลาดมาได้6วันชุดตรงนี้เราจะต้องมองใช้ time frame 15 นาที น่าจะพอได้เห็นไหมอันนี้ผมตีไว้รอเลยนะฮะที่ 29.25 ซึ่งถ้าไม่หลุดแปลว่าชุดนี้ถ้าเก็บสะสมพลังเสร็จมันจะไปต่อนะดูจากคลื่นย่อยใน time frame 15 นาทีนะครับย้ำนะ15 นาทีชุดนี้น่าจะกลับตัวได้นะครับและจะยืนยันอีกทีก็คือวันจันทร์ ราคา เหนือ 31.5 ใน time frame 15 นาทีจะเป็นการกลับตัวเหนือนะไม่ใช่ 31.5 เลยนะคือต้องเป็น 31.75 ขึ้นไปนะครับ OSP นะชุดนี้ไม่รอดนะ ไม่รอดจริงๆฮะ ดูดิ ไม่มองรับตรงนี้แล้วนะ มองรับตรงนี้ดีกว่า31 บาทนะครับ ยังคงเป็น sideway down อยู่ภาพรวมยังไม่สวยนะครับปตท. ชุดนี้กลับตัวแล้วเนี่ยชุดนี้กลับตัวแล้วเพราะฉะนั้น การพักลงมา ชุดนี้นะครับยังไงก็ตามห้ามต่ำกว่า อันเดิมก็คือ37 บาท แต่ถ้าใจผมเชียร์หลุดเลยฮะ เพราะว่าเราจะได้ของที่มันถูกกว่าเดิมครับคือคุณภาพบริษัทมันดีอยู่แล้วแหละนะ PTTEP ชุดนี้ stop loss ตรงนี้นะครับ100ประมาณ101อ่ะนะ101ก็คิดว่ายังไม่มีปัญหานะครับ PTGC GC ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน stop loss 57.4 นะครับลาดนี่เหมือนจะดูดีอยู่นะเนี่ย นะ เหมือนจะดูดีนะครับก็แนวรับนะฮะ โซนนี้เลย51 บาทนะครับ stop loss อยู่ที่48สวัสด์ เหมือนจะไม่ไปแล้ว สวัสด์เหมือนจะไม่ไปสวัสด์เดี๋ยวจะมี น่าจะออกงบ ในสัปดาห์นี้แหละนะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ ก็เดี๋ยวรอดูงบนะฮะอันนี้เหมือนมีการปล่อยของออกมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่มี volume อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับรอหวยออกก่อนค่อยว่ากัน ชุดนี้นะฮะไม่มองแนวรับไม่มอง stop loss แล้วกันนะฮะรอดูงบอย่างเดียว ว่าจะมาวันไหน SCB นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นไปได้นะครับ stop loss ใกล้มากครับอันนี้คุ้มฮะ RR คุ้ม 99.3 นะฮะราคาปัจจุบันอยู่ที่103 บาท ประมาณ 4% เองอะไม่ถึง 4% ด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ยังไงก็คุ้ม SCC ตรงนี้ยิ่งคุ้มฮะ370 บาทเท่าจุด stop loss เลย หลุดช่องเดียวขายทิ้งได้เลยครับ แล้วเราก็ไปลุ้นเด้งเอาอันนี้สวยอยู่นะฮะหรือไม่ก็ไปลุ้นในตัว DW นะฮะลุ้นการเด้งจากแนวรับนี่แหละ SCGP โอ้โหตัวนี้ชื่อหน้าชูตาหน่อยนะฮะยังคงเป็น sideway up ได้อยู่แนวรับก็โซนนี้เลยครับ 48-49 บาท Stop Loss อยู่ที่ 45 บาทครับผม Tisco หลุดแนวรับแล้วนะ ก็ต้องเช็คของแล้วนะฮะนะหลุด 91 บาทแล้วอันนี้ ต้อง take profit ออกมาแล้วครับใครที่ run กันมายาวๆแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูจังหวะในการกลับตัวซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ TMB ชุดนี้นะฮะ ก็ยังคงเป็น sideway อยู่โดยที่กรอบล่างอยู่ที่1บาท3สตางค์และกรอบบนอยู่ที่ 1.25 นะครับ TOA โอ้โห <laughs> มันกำลังหนีตายอ่ะ นะ TOA กำลังหนีตายนะครับได้ข่าวว่าซื้อบริษัทใหม่2บริษัทก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะแนวรับ แล้วก็จุด stop loss เลยนะคือ 31.45 นะครับตรงเนี้ยคุ้ม นะเพราะมันใกล้จุด stop loss มาก ท็อปนะฮะ ตัวท็อป stop loss เอาไปเลยแล้วกันนะครับ53 บาทครับผม True หลุดไหม หลุดเกือบทุกตัว True จะรอดได้ไง ตรงนี้ก็คุ้มนะฮะนะคุ้มที่ RR นะครับ 3.2 คือถ้าหลุด 3.16 ก็คัดทิ้งได้เลยนะครับ TU อันนี้หลุดแล้วไปรอดูแนวรับเลยนะฮะ12.12 13 บาท ใช่ไหม13 บาทนะครับแนวรับอยู่ที่13 บาทอีก50 ตังค์ก็ถึงแล้วก็ VGI นี้แนวรับมี 6.5 แล้วก็ตรงนี้ 6.3 นะครับไม่ควรหลุดถ้าจะยังทรงดีอยู่นะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ครบแล้วนะฮะ ทั้ง50ตัว ภาพรวม ก็คือตั้งรับนะภาพรวมตลาดตอนนี้คือตั้งรับมีน้อยตัวที่ยังคงไปได้อยู่ ตัวไหนก็ ผมพูดไปหมดแล้วนะครับก็ใครไม่ทันตรงไหนกดพอสกดจุดดูซ้ำ อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะพัฒนาฝีมือในการเทรดและอยากจะฝึกดูจิตวิทยาในการลงทุนนะครับว่าของตัวเองเป็นอย่างไรนะ กับคอร์สที่ชื่อว่าเทรดมาราธอนนะครับคอร์สนี้เราจะเริ่มกันวันที่ 27 กุมภาพันธ์สัปดาห์ เสาร์นี้เนี่ยเสาร์นี้ นะครับ27 28 จะเรียน 2 วันที่เป็นเนื้อหาพื้นฐานปรับพื้นฐานให้มือใหม่มาเรียนได้แล้วก็ในเดือนมีนาคมทั้งเดือนนะครับก็คือจะอยู่กับเราทั้งเดือนเลย แล้วก็ดูพฤติกรรมในการเทรดนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยปรับให้ ของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรนะครับเราจะดูหน้างานด้วยกันทุกวันที่ตลาดเปิดนะซึ่งต้องบอกว่าคอร์สนี้คุ้มมากนะฮะเหมือนกับเข้าค่ายอยู่ด้วยกันเลยนะครับจะมีผมแล้วก็อาจารย์ออฟที่จะคอยดูแลพวกคุณนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย